มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิจู่ๆมีชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งเกิดอาการหลอนยาแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปถึงลานจอดภายในท่าอากาศยานนะครับประชิดเครื่องบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์รอบนี้หวังจะไปปล้นเครื่องบินครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นความโกลาหลที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีอาวุธด้วยชายคุ้มคลั่งคนนี้มีทั้งขวานมีทั้งปืนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปไปถึงลานจอดเครื่องบินเป็นพื้นที่หวงห้ามของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับในพื้นที่หนองปรือบางพลีสมุทรปราการถือขวานเหล็กเนี่ยไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็วิ่งอยู่ใกล้ๆกับเครื่องบินบริเวณหลุมจอดนะฮะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เข้าไปกูลีกูจอพยายามจะควบคุมตัวให้ได้แต่ว่าชายคนนี้เขาวิ่งหนีครับแล้วหนีขึ้นไปเนี่ยทางบันไดท่าเทียบเครื่องบินจุดที่สามารถเชื่อมต่อไปยังอาคารผู้โดยสารฮะนี่ เหตุการณ์ครั้งนี้ระทึกจริงๆแล้วท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ครับทราบชื่อคือวัชระคำอายุ34 ปีเป็นชาวจังหวัดเลยรวบตัวได้พร้อมของกลางเป็นปืนสั้น1กระบอกเนี่ยตรวจสอบทีหลังเป็นปืนปลอมนะครับแล้วก็มีขวานด้ามเล็กกรรไกรปลายแหลมอีกหนึ่งคู่แล้วก็ยาบ้าสีส้ม1เม็ดมีอาการเมาสารเสพติดด้วยคุณกิติพงศ์กิติขจรเป็นผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่จุดตรวจรักษาความปลอดภัยตรงประตูทางเข้าเนี่ยเขาเผลอแป๊บเดียวบุกเข้ามาซึ่งเป็นพื้นที่ห่วงห้ามสูงสุดนะฮะอาศัยช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ขับรถกระบะกำลังเข้าพื้นที่ห่วงห้ามเขาก็ชักปืนออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกระบะเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปพื้นที่ด้านในเลยเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังไล่ติดตามแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลา 9 นาทีเท่านั้นร้อยตำรวจเอกไพศาลวีรกิจพานิชรองสารวัตรสอบสวนบอกเลยว่าผู้ต้องหาคนนี้เป็นพนักงานคลังสินค้าอยู่ในย่านบางเสาธงของสมุทรปราการนั่นแหละแต่ทีนี้หลังเลิกงานเนี่ยเขาออกกะเช้ามาขี่มอเตอร์ไซค์จากคลังสินค้าเขากลับห้องพักก่อนอยู่ในพื้นที่เคหะเมืองใหม่บางพลีแล้วกลับห้องพักไปแป๊บเดียวจู่ๆเกิดอาการประสาทหลอนฮะหลอนว่ามีเสียงกระซิบบอกเขาให้ไปปล้นเครื่องบิน ก็เลยตั้งใจขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ามาสนามบินมาก่อเหตุระทึกรอบนี้เบื้องต้นท่าอากาศยานเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเจอแจ้งข้อหาหนักไปเลยข้อหาที่ 1 ใช้อาวุธหรือวัสดุกระทำการอันเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของท่าอากาศยานอันนี้โทษหนักสุดเลยนะ
ใช่
สูงสุดเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตเลย จำคุกเนี่ยมีตลอดชีวิตแล้วก็จะมีตั้งแต่ 15-20 ปีส่วนข้อหาอื่นๆก็มีทั้งพกพาอาวุธโดยไม่รับอนุญาตนะครับทำให้คนอื่นตกใจกลัวแล้วก็มีขับขี่ยานพาหนะตอนเสพสารเสพติดในร่างกายทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่ครับ
เต็มๆคือบุกสนามบินเข้าข่ายก่อการร้ายอยู่แล้ว
มากนะคะแล้วที่เห็นเจ้าหน้าที่เขาเหมือนแบบว่าเขาไปรุมกันนั่นไม่ต้องดราม่าเลยคุณผู้ชมนั่นคือยุทธวิธีของเขาจริงๆเพราะ
ไม่รู้ว่าเขามีอะไรพกระเบิดอะไรมาหรือเปล่าแล้วก็พกอาวุธเข้ามาจริงๆด้วยอ่ะ
ค่ะ
ถือว่ามีความผิดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ